ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนพลิ้ว ตำบลตะปอน อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นำคณะลงพื้นที่ตรวจราชการตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และเป็นประธานเปิดงานพืชสวนก้าวหน้าครั้งที่ สิบเจ็ด โดยมีนายสุพจน์ พูดเกียรติขจร รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นำหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการหอการค้าจังหวัดจันทบุรี ผู้แทนองค์กรภาคเอกชน ผู้แทนเกษตรกร และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ ซึ่งงานพืชสวนก้าวหน้าครั้งที่ สิบเจ็ด เป็นงานที่ศูนย์วิจัยพืชสวนพลิ้ว ร่วมกับภาครัฐ ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง หอการค้าจังหวัด จัดทำขึ้นเพื่อเสนอวิทยาการใหม่ๆ ด้านการเกษตร การแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่เกี่ยวข้องกับการผลิต และการจัดการพืชสวน ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน เปิดโอกาสให้เกษตรกรได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ กับนักวิชาการการเกษตร และส่วนราชการภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง สนับสนุนนโยบายและยุทธศาสตร์ของรัฐบาล และยุทธศาสตร์จังหวัด รวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองต้องห้ามพลาด โดยจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ภายในงานมีกิจกรรมมากมายอาทิบูธแสดงนวัตกรรมทางการเกษตรที่ทันสมัย การออกร้านจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร บริการคลินิกเกษตรให้ความรู้ รับทราบปัญหา และแก้ปัญหาให้แก่เกษตรกรเป็นต้น